ขอแลกก็ได้ครับพี่ขอแลกมือแหละขอแลกเลยครับพี่ ไหนครับพี่ขนมปังพี่ชายพี่ชายไหนขนมปัง
ไหลไหลได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเด็กนายไหวป้าเด็กเรากลืนหมดแล้วนะ
สู้มันสู้มัน
กูมาแล้ว
เฮ้ยพี่
เร็วประธานเรามาแล้วประธานเรามาแล้ว
มันยืนเปิดก่อนเอามันดิ
เราแล้ว
เอามาเลยเอามาเลย
ประธานประธานเรามาแล้วอย่าไปกลัว
แทงมันไอ้เหี้ยหัวเหม่งกันนะไอ้เหี้ยหัวไก่นะ
เฮ้ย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 
มึงไปไหนไอ้สัตว์ไปไหน ไปไหน
เฮียใจเย็นเฮีย
ได้ ดังเข้าไปดังเข้าไป
ไหวไหวน้ำไหวไหวชิวเลย
เฮ้ยเอาเพื่อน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 ดิเอาเพื่อนมาชุบ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ รุ่นพี่รุ่นพี่ช่วยด้วยผมโดนบัตรรุ่น ผมโดนแหวนรุ่นพี่
เฮ้ยแหวนรุ่นแหวนรุ่นอุ้ยแหวนรุ่นแรงมากแหวนรุ่นเอาบดปนเลยปนเลยปนเลย
ขอเข็มขัดหน่อยวะ
มาดิมาดิประธานรุ่นมาดิมาดิวะ
มา
มาดิวะเดียวไอ้วะ
ประธานโดนประธานโดนประธานโดน
มาดิวะ
พระมาจัดเว้ย
ลุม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 
อุ้ยเฮียเยอะจังวะ
เลยมึงเซิร์งไปเลย มาดิ
พระมาจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดันไฟ
มา
แดนสี่เขามีมือหรือเปล่า
คืนจัดคืนจัดไหนเหรอขนมปังไหนเหรอครับคุณลุงขนมปังไหนเหรอขนมปัง
ขนมปังที่บอกขนมปัง
ไหนเหรอขนมปัง
ไม่ใช่พวกกูขนมปังไง
อุ้ยเอา
ตัวนี้หัวโจกเอาเลย
ไหนไหนขนมปังครับพี่
ไม่มีน้องแท็ก
ไหนครับพี่ขนมปังไหนครับพี่
มาดิวะ
ขอแลกก็ได้ครับพี่ขอแลกมือแหละขอแลกเลยครับพี่ ไหนครับพี่ขนมปังพี่ชายพี่ชายไหนขนมปัง เอ้า
ดูทรงแล้วผมไปปลายสวายดูทรงละ
เฮ้ยยูเพื่อนหน่อยสิเรายูเพื่อนหน่อย
แล้ววันนี้รอบนี้ขอแก้หน่อยนะ
ไอ้เยี่ยมตีไม่สนโลก
ยูเพื่อนไทยหมดเลย เฮ้ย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 หมดหมดหมด
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งพ้นดิ
ดีหมดอ่ะชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอ้สัส
ไล่เคลียร์ล็อกแท็กไล่เคลียร์ล็อกแท็กไล่เคลียร์ล็อกแท็กเร็ว
ตู้จับติ
ไม่ตกถึงท้องเลย
เช็คล็อกแท็กหน่อยเช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ไปปกครองมาแล้วมันปล้นเก่งไว้เหี้ย
แก้แก้ไหมแก้ไฟปกครองไหม
เอาดิเอาดิแก้ไฟปกครองเลยแก้ไฟปกครองเลยพี่
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เปิดแล้วกูเปิดแล้ว
เอาเลยฝ่ายปกครอง เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาฝ่ายปกครอง
พี่
เป็นมีดเป็นมีดเป็น
ลงไปลงไป
เอาฝ่ายปกครอง
เป็นมีดดันไปเป็นมีดดันไป
เอาฝ่ายปกครอง
เอามีดเป็นมีดดันไป เอามาเอามา
ฝ่ายปกครองมี dog tag ไหม
ลุงลุงลุงทำไรลุง
เอาเอาเอา
ฝ่ายปกครอง
อะไร
ฝ่ายปกครองหนีไปไหน
ลุงลุงหนีไปไหนลุง ลุงหนีไปไหนลุง
โหฝ่ายปกครองวิ่งไกลจัดไอ้เหี้ย
นี่ไงจะไล่ออกโรงเรียนเหรอ
มาแล้วเว้ยเอ้ยฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครองมาประชุมอย่างดีบอกต้องกลัวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เอามาคืนสภาหน่อย
เอาเอาฝ่ายปกครอง
เอาฝ่ายปกครองมาคืนฝ่ายปกครองมาคืน
ปกครองมาคืนหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวหาไม่เจอ
ได้ครับนี่ครับนี่
เฮียตอนแรกประชุมบอกต้องกลัวฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครองมาใส่ไม่ยั้งเลยเฮีย เฮ้ยอุ้ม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 เขาเด็กแดนสี่รวมกันหน่อยเว้ย
ประธานแดนสี่อยู่ไหนครับเนี่ยฮะประธาน
ประธานแดนสี่อยู่ข้างหลังเปล่า
อยู่นี่
เอาประธานแดนสี่ไปรวมหน่อยเว้ย
ประธานอยู่นี่ประธานอยู่
เอาประธานแดนสี่ไปรวมหน่อยเว้ย
พี่วันพี่วัน
นะ
เขาคนอยู่ไหนนี่นี่ประธานอยู่นี่พี่ประธานอยู่นี่ประธานอยู่นี่
นักเรียน
นี่ประธานนี่ประธาน
เนี่ย
เออ
ติดล้อดิ
ทำทำไมนักเรียนหัวชมพูแก่จังครับ
อยากวัดว่าอยากวัดเวกับประธานว่าฝั่งนู้นน่ะ
มาเลย
ผมซื้อแยมมาพอดีเลยขอขอขนมปังหน่อยนะครับพี่
มาเลย
เอ้ยออกออกให้ประธาน
ออกออกออก
เคลียร์เคลียร์พื้นที่เลยเคลียร์พื้นที่เลยเคลียร์พื้นที่เลย
เคลียร์พื้นที่ประธานหน่อยเว้ย
พื้นที่เลยประธานชน
มานี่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 ฟังฟังฟัง เดี๋ยวฟัง มาเลยประธาน
โอเคปะไปเอาไปเอาหัวไข่แป๊บนึง
ประธานครับสรุปใครเป็นขนมปังครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นายน้องเอาเอาคนกลับมาหน่อยนายน้องเอาคนกลับมาหน่อย เฮ้ยยืนไม่เรา
ไอ้บัง
ถ้าเกิดกูเสียเปรียบมึงใส่
ผมผมรู้แล้วผมรู้ผมรู้แล้วพี่ผมบอกน้องแล้ว
เฮ้ยพี่พี่อุดมรักเดี๋ยวเราให้ทาง ไอ้ประธานเขาบวก โชว์เด็กๆเขาหน่อย
ไม่เด็กเด็กเด็กดำมายืนหลังประธานหน่อยดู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 ประธานโชว์หน่อย เออประธานฝั่งนู้นดูดูจะช้านะประธานฝั่งนู้นนะเอ้ยเอ้าชุบเฉย
น้อยก็มีมีมีก๊อตปะที่ยืนข้างๆพี่
อะไรประธาน
เอาอะไรเอาเอาเอามีดสนับ
สนับเลยพี่สนับเลยพี่มีสนับห้าใช่ไหม
ปั๊มปั๊มไหมปั๊มไหม
ปั๊มเลยพี่เต็มที่เลย
โอเค
จะตายไหมล่ะ
ยืนหลังประธาน
เออจะตายไหมวะ
วันแหวนรุ่นว่ะประธานวัดแหวนรุ่นว่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเราได้เปรียบประธานเรามาว่ะประธานเรามา
แหวนรุ่นแหวนรุ่นนะดิอดิแหวนรุ่น
ต่อยงานต่อยงานต่อยงาน
ย
าวนะโดนยาวนะ
ออกออกจัด
แดนสี่ไม่ไหว
ประธานมัดกูออกจัด
พี่ผมแรกก่อนแตกตึงนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหว
ปั๊มไม่ปั๊มไม่จะตาย
มันไม่ดีหรือเปล่า
ไหวเปล่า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 เอ้ยกูโดนว่ะ
พี่หลงสู้ครับพี่หลง
สเต็ปสเต็ปปั๊มเบียร์พี่ผมมาจัดนะในใจอ่ะ
กูพร้อมด้วยกูพร้อมด้วย
สัจจะไม่มีในหมู่โจรเว้ยสัจจะไม่มีในหมู่โจรเว้ย
พี่เบรกเบรกก่อนดีกว่าเบรกก่อนดีกว่า
ขอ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 ประธานหน่อยได้ไหม
มาดิ มาดิ
แล้วเด็กเด็กแค่สี่อ่ะ
มาดิ ใครโทร
จัด
ทำไมตาย
ไอ้เหี้ย
Hey, wake up.
เออว่าไง
พี่อ้วนครับพี่
ว่าไง
เขาเป็นอะไรไม่รู้นะพี่เขาหมอหมอให้เรียกเรียกเรียกญาติมาเนี่ยแล้วเขาเขาบอกว่าพี่เลียวจำอะไรไม่ได้เนี่ยพี่
เออปล่อยมันตายเลยแค่นั้นแหละ
โถม
เซิงดิมึงเซิงดิ
เอ้ยโถมดิโถมดิ
เซิงดิมึงเซิงดิมึงเซิงเลยมึง
ไอ้นี่ขึ้นมาดิ
อยู่ด้วยครับ
เอาไม่ดิเอาเอาสารวัตรดิ
เฮ้ยเอาดิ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 
ข่าวด้วยคุกข่าวด้วยคุกข่าวด้วย
มึงมึงมึงยก
เอาดิเอาดิเอาฝ่ายปกครองดิฝ่ายปกครองดิ
เซิง เลยมึงเซิงเลยมึงเซิงเลยเซิงฝ่ายปกครองดิ
อยู่ด้วยครับ
ฝ่ายปกครองเอาน้องแท็กมา
ไปประคองกินยาวิ่งไปประคองวิ่งอย่างเดียว
แตกแตกโอ้ตัดปืน
โอ้ยเอาฝ่ายปกครองหน่อยเว้ย
ประธานโดนประธานโดนประธานโดน
เออ
ฮัลโหลบัตเตอร์ฟักเนี่ย
ไปประคอง
ไม่มี
ไปประคองวิ่งยกไม้ยกไม้ตึง
ไอ้โตตีอย่างเดียวครับ
สองนักเรียน ไอ้มาแจก
เฮ้ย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 ตรงโตโจกเฮ้ยตรงนู้นเล่นวิ่งไปเขาโอเค
ๆวิ่งเข่าโอเคเลยเหรอ
เอาเขากลับด้วย
เอาเขากลับด้วยเอาเขากลับด้วย เฮ้ย แดนสี่มันลุกขึ้น
โอ้
เยี่ยมเยอะจังวะ เฮ้ยมันเอามันเอาพวกเรานี่มันเอาพวกเราดิเฮ้ยเฮ้ยเด็กแดนสี่มันเอาเด็กแดนสี่มันเอา
สี่เอาเราแล้ว
เด็กแดนสี่มันเอาเราแล้ว
สดหรอเกิดมาแล้วสดหรอเกิดมาแล้วสดหรอ เฮ้ยเกิดเอ้ยเอ้ยพวกพวกนายเกิดมาแล้วสดหรอ
ไอ้เหี้ยนาย
ไอ้หนึ่งลาโช
เก๋าหอยหนู
ตาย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 เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
นี่นี่เอาประธานเอาประธานเอาประธาน
เอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ตายตายตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่เท่าไหร่นี่พวกนายไม่เท่าไหร่นี่ เฮ้ย
เอาข้างหน้าเราโดนเพื่อนข้างหน้าเราโดนเต็มเลย
เฮ้ยเอาหน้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 า
เอาสองหอคืนครับ
เอ้ยเอ้ยนายนายนายไปทำอะไรบนรถรถพี่เราอ่ะเฮ้ย โดนนะอย่างเงี้ยโดนนะพี่ชาย เด็กแดนสี่โคตรสด
รัวไปรัวไปรัวไป
โอ้ยเฮียว่ะ
ไอ้อ้วนรัวไป
ลำไปพี่
อ้วนอ้วนอ้วนอยู่ไหนวะ
ครับพี่
อ้วนส่งส่งส่งห้าห้าห้ามาสักกลุ่มสองกลุ่มได้ปะ
ได้ได้ได้พี่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเรียกรวมแล้วกันพี่
คนที่หายไปไหนหมดไม่รู้อะ
รวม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 ชุดดำรวมชุดดำมารวมชุดดำมารวม
ว่าตอนนี้ยังเยอะ
ชุดดำมารวมฝั่งนี้ชุดดำมารวมฝั่งนี้
จางจัด
ชุดดำมารวมชุดดำมารวม มารวมมารวมมารวมเดี๋ยวเล่นเป็นกลุ่มดีกว่า
เมื่อกี้ไม่เนี่ย
ชุดดำไปรวมชุดดำมารวมชุดดำมารวม
สี่ขึ้นเลยไหมพี่
เออเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาเขาขึ้นเลยเอาเขาขึ้นเลย ชุบเลยชุบเลย
ช่วยกันหน่อย
ช่วยชุบเลย
หมดหมดเอดีว่ะพี่
กระเป๋าอะไรมานี่มาเอาที่พี่
กระเป๋า หนึ่งหกสี่เก้าพี่
อันนี้ไปชุบเขาไปชุบเขาชุบแดนสี่กันมา
ชุบแดนสี่หน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อย โอเคเดี๋ยวเล่นเป็นกลุ่มกัน
พาผมว่าชุบชุบสอหอขึ้นขึ้นได้แล้วมั้งครับ
รู้สึกเหมือนเป็นกระสอบทรายฟรีอ่ะชุบอยู่
เขาบอกว่าเขาเขาจะปกครองตัวเองก่อนครับก่อน
ทางฝั่งนี้นะครับ
อยู่
อ่ะเราเราเราจับกลุ่มห้าหน่อยเราจับกลุ่มห้าเลยเราจับกลุ่มห้าเลยจับกลุ่มห้าเลยเดี๋ยวเล่นเป็นกลุ่มกันจับกลุ่มห้าเลย
ต่ออะไรนี่นี่กลุ่มเรากลุ่มเรามันนี่มันนี่มัน
กลุ่มห้าเลยจับกลุ่มห้าเลยจับกลุ่มห้าเลย
นัวมากนัวมาก
กูตีนี้เว้ยกูตีนี้เว้ย
แบ่งแบ่งแบ่งกลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มห้า
ตีนี่ขาด
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวพวกมึงจับกันเลยจับจับกันเลยจับกันเลยจับกันเลย
เนี่ยนะมันทอด
นี่มันนี่ไม่ทำ
มาเอา
จับกันเลยจับกันเลยจับกันเลย
เนี่ยมันแยกแยกมันนี่แยกแยกแยก
ชุบเพื่อนหน่อยครับสองหอ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปคัดหนึ่ง
ตีหน้าขาดหนึ่ง
ขาดสองครับพี่ตรงนี้ขาดสองครับ
ขาดหนึ่งขาดหนึ่งเฮ้ยเนี่ย
พี่เองมา
อ่านี่ครบ
แหละน้อง
สาม
ขาดสองครับพี่ตรงนี้
เออไม่ได้
แป๊บนะขาดสองเอ้ยตรงตรงตรงนี้ขาดสองตรงนี้ขาดสอง
สายเคลื่อนที่
นู่นนู่นนู่นครบพอดี
พี่พี่ว่าอยู่กลุ่มนู้นนี่
ไม่ไม่ไม่กูไม่เล่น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 
มัน
ครบแล้วนะครบแล้วนะครบแล้วนี่อ๋อนี่กลุ่มนี้
กลุ่มกลุ่มกลางอ่ะ
กลุ่มหนึ่งพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ขอก่อนหน่อยห้าเก้าศูนย์
ไปบอกของจัดกลุ่มห้าเร็วเร็ว
ครับเรามีของไม่เรียนนะครับคือถ้าสลบผมขออนุญาตปล้น dog tag นะครับ
โอเคครับ
กลุ่มไหนสลบได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเลื่อนรถก่อน
ไอ้ถ้าเขาสลบหมดถ้ามึงตีหมดมึงมึงปล้น dog tag มาเลยนะ
สามสี่เรามีสี่
ป้า
อ่ะ
ไอ้กลุ่ม
ถ้าถ้าชนกลุ่มแล้วเขาสลบหมด
เป็นสภา
ถ้าเขาสลบหมดเราปล้น dog tag เข้ามาเลยนะ
เขาค่อยเนียน
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เกี่ยวครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
เอาไปกลุ่มนี้มีสี่อ่ะ
อาวุธหน่วยงานไม่ได้
มี มีมีคนเอา dog tag ไปคืนสภาพี่มันได้มาสองอัน
ได้
อ๋อ โอเค
เอ้ยของเรากลุ่มแรกเลยไม่ได้ยืนซะหน้าเลย
อ่ะเนี่ยกลุ่มแรกเลย ที่เหลือที่เหลือที่เหลือเป็นกลุ่มถอยถอยหลังไปหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเป็นกลุ่มนะจำจำกลุ่มตัวเองไว้นะ
กลุ่มตัวเองด้วยนะ
จำจำกลุ่มตัวเองไว้นะจำกลุ่มตัวเองไว้นะ
พี่
ตั้งไปพี่
เดี๋ยวเล่นเป็นกลุ่มกลุ่มเอาเล่นเป็นกลุ่ม
กลุ่มเรานี่กลุ่มเรานี่กลุ่มเรา
ส้มเหรอ
นี่นี่
เล่นเป็นกลุ่มเล่นเป็นกลุ่มกลุ่ม
โอ้โหทำไมสภาพ
ไอ้ จิมนี่
น้อง
ปัง
เสียลินพี่
เอาอะไร
ตอนนี้อยู่แก๊งไหน
มีแท็กในตัวกันไหมห้าคนนี้
อ่ะเผื่อไว้
มีพี่
ดูแท็กด้วยนะ
กูเหลือ
มีมีมีกรอบแบ่งไหมพี่
กระเป๋าอะไร
แปดเจ็ดเจ็ดพี่หนึ่งแปด
ผมเลขหนึ่งสามสี่ศูนย์
อะไรใครจะเอาเพลงเอาอะไร
เอ้ยเจอกลุ่มไหนวะ บัฟสุดนะเด็กเราอ่ะ
ผมครับ
หนึ่งหกสี่เก้า
ไหน
มีเพน
เลขอะไร
ครับกระเป๋าอะไรครับ
ห้าเก้าหนึ่ง
เก้าครับ
เพนเพนเอาเพนกับเอดี
ไม่ได้เยอะนะไม่ได้มีเยอะนะ
สักสอง
ส่งมายังครับ
ก่อนนะครับพี่
ผมผมพร้อม
นี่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 
กลุ่มนี้
โอเคโอเค
ขอขอก่อนนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสามครับหนึ่งสี่หนึ่งสาม
ไม่ต้องกลัว
หนึ่งสามหนึ่ง
อุ้ยไม้ว่ะกูว่าไม้
เฮียมีหมัดเปล่าด้วยเอาเอาเมกันเอง
ไหลไหลไหลได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเด็กนายไหวป้าเด็กเรากลืนหมดแล้วนะ
นายปั๊มดินายปั๊มดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอุดมทำแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่หนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
สวยสวยสวย
บางใจเย็นบาง
พี่เอง
พี่เองเอาเอาพี่เองพี่เองจริงมันก็
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง
พี่เองเอาเอาใครพี่เองคนไหน
โอเค
ลำใหญ่เลย
เฮ้ยร้อนทีมเลยร้อน
เฮ้ย
เฮ้ย
สไนสไนที่ที่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเบาได้เบาพี่รอน
สไนที่
มาดู
ไม่ไม่ชุบเพื่อนอ่ะ
เฮ้ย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 เอ็งไม่ชุบเพื่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้
ชุบเพื่อนดิ
เฮ้ยเราชุบแล้วชุบแล้วโอ้แย่ละอย่างนี้แย่ละงานงอ
พี่กูหน้ามืดแล้วค่อยไปชุบ
แดว
แคนแคนน้องชายแคนน้องชาย
แคนไปเล่นแคนไปเล่น
เฮ้ยสวยดิโอ้โหมึงเล่นกันเลยสองหนึ่ง
พี่จะมาเปล่าดิผมก็
ชนะแล้ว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 คนน้องแดกคนน้องแดกคนน้องแดก
คนนักแดกเลยคนนักแดกชุบชุบเพื่อน
คนน้องแดกแล้วชุบเพื่อน
วิวอยู่นิดนึงแต่ไหวอยู่นะ
โอ้ยลองมาทานลองมาทานไม่เอาลองมาทานไม่เอาเลยเลย
จริงจริงจริงเรามาทานไม่ไหวปนเลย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 
ปนปนน้องแท็กเลยปนน้องแท็กเลยปนน้องแท็กเข้ามาเลย
พี่โดมมีคนชุบหรอวะพี่โดม
เฮ้ยลำลำไปหน่อยเมื่อกี้โดนเลย
เอาประธานเต็มหัวเลยเมื่อกี้
ปนปนน้องแท็กเขายังพี่ปนปน
คนคนไหนปล้นแล้วขออนุญาตพาพาเพื่อนกลับ
โอเคครับนี่
กลับรักษาหัวหน่อยครับหัวบวมหมดแล้วอ่ะ
นี่ครับพี่
เฮ้ยคนไหนปนอะไรอุ้มอุ้มแม็กเอาหน่อย
ดูทรงตีตีนี้หน้าไม้หมด
โอ้โห
แล้วกูมีด
เอาเลยเอากลุ่มต่อไปลงเลยกลุ่มต่อไปลงเลย
ไอชูน้องเฟียวแล้วน้องกูต่อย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 เฟียวจัดต่อยเฟียวจัด
โตโยกระเป๋าอะไรโตโย
หนึ่งสามสองเก้าครับ
ของของเราสีอะไรวะ
ของเราสีแดงครับของเขาสีเขียว
สีแดง
สามสองเก้าอันนี้ของเขา
ไอ้บาทไอ้เหี้ยแล้วมึงมีมึงนำทัพด้วยไงไอ้เหี้ยฝั่งนู้นจิบหายแล้วอย่างเงี้ยกูว่าล่วงก้อนกูดูทรงแล้วเนี่ย
กูกูว่าล่วงก่อนเหมือนกันเดี๋ยวตอนนั้นดูแล้วเฮ้ย
ไอ้บาทลำเกิน
ดูดูดูตัวไอ้บัตรดิตัวไอ้บัตรดิ
โดนเม
โอ้ยโอ้ยไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วสอง
โอ้ยสอง
สาม
ไอ้บาทฆ่าเพื่อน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 
เรียบร้อย
อันนี้ไวมากอันนี้ไวมาก
แดงไม่ไหวให้เขาปล้นกันให้เขาปล้นกันเดี๋ยวให้อุ้มเดี๋ยวให้อุ้มกลับมารักษาหัว
เลยบนเลย
เดี๋ยวครับขออนุญาตอุ้มนะครับ
เอ้าพี่คนนี้ไม่มีล็อกแท็ก
ไหนคนไหนไม่มี
คนนี้พี่คนนี้
อันเรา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 กระเป๋าอะไรเรากระเป๋าอะไร
เอ่อหนึ่งสี่หกเจ็ดครับพี่
อันนี้อันนี้
ครับ
อ่ะพี่ว่างเปล่าอะไร
เลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าชุบก่อน
ใช่บัตรตีหัวกู
แม่งโคตรอยากเอาสนับเจิมหน้าประธานอ้วนเลยว่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแก้มือให้พี่
เออมึงจัดดิมึงจัดดิมึงจัดดิ
นี่ผมยังมา
จัดแจม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอาของหน่อยด้วยครับ
พร้อมแล้วครับ
เข้าเดี๋ยว
เอาอะไรหนู
พร้อมแล้ว
เอาเพียนห้าสองห้า
ก่อนเลย
หนึ่งสี่
ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
บอกนะ
หนึ่งสี่สามเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นเห็นภาพ
อ้าว
มีภาพมีภาพมีภาพ
เอา
มีภาพปะเนี่ย
เอา
เออแบบ
เอา
ตอนเล่นไงเจอ
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เอ้ย
เดี๋ยวตายนะเพื่อน
โดนบูทนะโดนบูทนะ
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย สวยจ้าสวยจ้าขออนุญาตปล้นนะครับ
เฮ้ยเราเด็กเราตึงจริงเด็กเราตึงจริง
อุ้ย โตยาวิ่งยายายาวิ่งเรายังไม่หมดขวดเลยเราตายก่อนแล้วอ่ะ
อีเหี้ย
สกอตแม่งเอาหัวโมงไม้จัดเลยวะผมเซ็ง
ขออีดี
ไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะตีกันเองทำไมวะงง
ที่มึงตายตีกันเองทั้งนั้น
เอ๊ะล้นถ้าแกไม่เอาแบบนี้แม่ใช้นามสกุลแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไอ้
เอาเลยเอาเลยเนี่ยคนนี้คนนี้
เหี้ยอะไรวะมัน
พี่ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออปิด
โอเค โตโยอะไรโตโย
หนึ่งสาม
เล่นวันเล่นเมกาไอรีดตีหัวเพื่อนเก่งมาก
สะพายหน่อยครับ
เขาตีไหนต่อ
ตายเทียตัว
ขาดอีกคนนึง ตอนนี้ใช่ไหมพี่ชายครับ
ไอเจีย
จะได้เป็นหนึ่งขาดหนึ่งนะแล้วเนี่ย
พี่มีค่าไหมครับจะตายก่อนได้เล่น พอมี
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเอาที่ผมก็ได้
หนึ่งเจ็ดหกสี่ครับ
ว้า
ขอบคุณครับ
เอาชุดดำร่วงก่อนเลยเว้ย
นำไปไหนครับ
โอ้โหโอ้โหนวล
เท เทได้อยู่เทได้อยู่
อุ้ยอุ้ยจับชุบไวด้วยชุบไวด้วยชุบไวด้วย
พี่เล่น
เฮ้ยขาวชุบขวาค่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เล่นครับพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีมีต้องปิดได้มีต้องปิดได้มีปิดได้จบเลย
สวยสวยสวยจัด
ไม่ตาย
สวยจัด
ปิดปิดได้ไหมปิด
โอ้ยนวลจัดเลยว่ะเฮ้ย
มีปิดไม่ได้
เรียบร้อย
แต่ตายแต่ตายเทเทได้อยู่
สวย
เฮ้ยมี
สวยจัด
มีลำจัด
สวยจัดสวยเฮ้ยแม่งลำจัดโอ้ย
คนละมีคนละ
มาจัด
หุ้ยลำจัด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะมีอีก
มีดอ่ะ
สุดท้ายใครวินสุดท้ายใครวิน
สุดท้ายดำวินเลยดิ
เฮ้ยพี่มีดมีดมีดคือใครวะพี่เอาแทนบางรอนหน่อยดิ
หลานจัดเลย
เฮ้ยเกิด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 
โอ้แล้วผู้หญิงด้วย ไปช่วยเขาได้ไหม
บังบังอยู่อ่ะบัง
อ๋อว่าไง
ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลยปล้นก่อนเลย
เราคนละสี
โอเคน้อง
ไม่ไม่ต้องเล่น
เอา เอา โดนตุ๋ยรถ
เออกูเอากูพี่เล่นก่อนเอากูพี่เล่นก่อน
กูยังไม่ได้เล่น
ก็พูดพูดเร็ว
แต่กูมีไอโก้สองคนไง
ครับโบคนไหนแล้วช่วยช่วยอุ้มช่วยอุ้มไปให้เขาด้วยอุ้มไปให้เขาด้วยถ้าปล้น dog tag
ไม่มี dog tag ครับ
ไอ้ตรงตรงนี้มีมีคนยังไม่เล่นนะครับกลุ่มไหนไม่ได้เล่นไหม
กลุ่มพี่โชคครับตอนนี้สกอร์อะไรนะสามหนึ่งวะ
นับ นับไม่ไหวงงสกอร์แต่รู้ว่าชนะแต่แต่รู้ว่าชนะ บัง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  บังมานี่
ไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนลงต่อกลุ่มไหนลงกลุ่มไหนลง
กลุ่มนี้ขั้นหนึ่งพี่กลุ่มนี้ขั้นหนึ่งผมเองผมเองผมเอง
หายได้หรอ
เอาเลยเอาเลย
ลงเลยลงเลย เอาใครใครลงไว้อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงอ่ะ
ขอขอคนนึงขอคนนึงใครอยากเล่นลงเลย
ไอ้กูกูเล่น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 กูยัง
ไอ้โตโตมึงให้คนนี้นี่นี่นี่ใส่หมวกเขาเล่นยังเนี่ย
เออเขาเขายังไม่เล่นอ่ะ
ไหนพี่เล่นยัง
เนี่ยเนี่ยใส่
เล่นแล้วพี่พี่จะเล่น
เฮียบังเราโดนล่อแน่เลยว่ะไอ้เฮีย
คน
เชียเอ้ยใส่
มี dog tag ไหมเช็คเช็ค dog tag ด้วยนะ
ต้องมี dog tag นะเอา dog tag ยัง
ต้องมี dog tag นะ
โต
เฮ้ยพี่ผมมีสีแดงผมกิฟให้ผิดเล่นลงก่อนเลย
นี่นี่มึงเอาที่กูได้มึงเอาที่กูได้กระเป๋าอะไร
กระเป๋าหนึ่งสามสี่ศูนย์พี่
อันนี้ไอ้โตโยกระเป๋าอะไรโตโย
หนึ่งสามสองเก้าครับหนึ่งสามสองเก้า
โตกิฟหนึ่งสามสองเก้าอ่าขอขอ dog tag สีเขียวอันหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า
พี่ต้องเอาแดงหรือเปล่า
เฮ้ยฝนตก
ไม่ของของของเราสีอะไรอะสีแดงปะ
เราสีแดงพี่
มีคนมา
พี่แล้ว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 สี่ห้าแล้วปล้นได้อยู่ไหมเนี่ย
เออว่ะ
โดนนายกปรับไปเนี่ย
เย็นเคไปก่อนเลยว่ะ
เชียเอ้ยกูเพิ่งวิ่งไปบัฟมาเอาหน่อยเว้ย เอ้ยยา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 
เฮ้ยตึงจัด อุ้ย
บังมานี่บังบังมานี่บังขวาขวา
มาเร็ว
โอ้ย
สวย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 ปล้นได้อยู่ไหมเนี่ยพี่ปล้นได้อยู่ไหม
มันปล้นได้อยู่ปะเนี่ย น่าจะปล้นไม่ได้แล้วปะ
ไอ้เหี้ยปล้นไปแล้วปล้นกันไปแล้ว
มันต่อเนื่องไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
บังฝั่งนู้นไม่ตอบโต้เราแล้วอ่ะแบบ มันสู้เราไม่ไหวแล้วอ่ะบังว่า
พี่เหลือ
เราสายวิ่งวิ่งบัฟไง
อันนี้ปล้นหมดแล้วใช่ไหมเอาเอาเพื่อนช่วยไปดิใครใคร
อะไรนะเอาเอานี่คืน
ปล้นได้ไปยังไป
ไอโตไปไหนวะ
เอาเลีย
แต่คืนน้องแต่คืน
กลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายลง
เรียกอะไร
สามสองเก้า
กลุ่มสุดท้ายลงเลยที่เหลือ
ก็คืออะไรครับ
เรียกอะไรครับ
เอาเอาตั้งแต่คืนสภา
อ่ะครับหนึ่งสามสองเก้าครับมา
หนึ่งสามสองเก้า
สีเลยป่ะครับ
ครับทุกสีเลยทุกสีเลยทุกสีเลย
คืนทุกสีเลยนะ
สามสองเก้าคือทุกสีนะครับหนึ่งสามสองเก้า
ครบแล้ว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 มีไม่ไม่พี่เวทมีไว้มีไว้มีไว้น้อย
ไอ้ไว้พี่พี่ลง
มีใครที่ใครอีกไหมมีที่ใครอีกไหมหนึ่งสามสองเก้าครับมา
เบอร์เยี่ยบัมโคตรมันเลยว่ะบัง
เลย
เลยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยกินเพื่อนไหม
โอ้ยมีหัวของเพื่อนแตกกันเองดูตรงละ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ยังไงยังไง
โอ้ยเชี่ยหัวแข่งกันจัด
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เอาไปหนึ่ง
โอ้โหเอาไปหนึ่ง
สวยสวย
สวยจัด
เพื่อนเราตายคนนึง
ให้หน่อยจะมีให้หน่อยจับคนไหมให้จับคนไหม
อ๋อ
เผื่อพี่อ้วนไม่รู้ข้างหลังมีไฟด้วยนะครับ
ไม่สนเว้ยเอ้ย
ชุบชุบชุบ
มีชุบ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 
ชุบชุบชุบ
หน่วยงานเหงา
ช้อนนี่ครับ
สวยสวยขึ้นด้วย
สวยครับ
ชุบครับชุบกันนะ
เอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้เรียบร้อย
โดนปีแย่ละอย่างงี้สภาพนี้แย่
ไหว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 
โอ้เรียบร้อยสองหนึ่ง
เฮ้ยออกไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยได้ได้
ลงจานลงจาน
โอ้โหใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอให้ลงมาเล่นไม่ได้ไปแอบอยู่ในรถตู้ไอ้ไอ้
เหี้ยแอบรถตู้เฉย
หมดยังวะพี่เขาตีกันหมดยัง
ได้หมดได้หมด
มีใครยังไม่ขึ้น dog tag ไหม
วินนี้ผมให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งผมมันจะชนะเดี๋ยวมันจะอันนี้แบบ
แต่สุดท้าย
เดี๋ยวฝั่งนู้นจะแผ่วอ่ะเดี๋ยวฝั่งนู้นจะแผ่วเอาไง
เปล่าเปล่านะครับ
ตอนรวมใครวินอ่ะ
ขออนุญาตนะ
วันแพ้ไม่ได้มีวันเดียวน้อง
หมดเลยหมดเลย
ฮะ
อะไรอะไรนะ
ฮะ
พี่นี่มียูมิอีกคนนะ
บัง
เฮ้ย
บังนะผมบังรอน
เฮ้ยหัวขาวเนี้ยจัด
กระเป๋าหนึ่งสามสองเก้า
ผมบังรอนนะ
เฮ้ยหัวขาวเนี้ยจัดรถหายไม่มีรถกลับว่ะพี่
ไม่เป็นไรก็ออกนี้ออกได้เดี๋ยวค่อยกลับ
น่าจะทันอยู่นะ
ล็อบสเตอร์อร่อยดีว่ะ
พี่ทันทันพี่
ดึงดึงไปเลยดึงเลย
ชูน้อง
รถสี่รถสี่รถสี่ใครมารถสี่ใครมารถสี่
เราไว้โอกาสหน้าเราได้เจอกันใหม่
รถรถตู้บังรถตู้
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ
บังรถตู้บัง
แม่เป็นสีแดงยาน
บังรถตู้บังบัง
นี่ขึ้นข้างไหนนะขึ้นเลยน้อง
ไปแยกย้ายแยกย้ายเว้ย
เราไปไหนเนี่ยกลับเมืองเหรอ
ไปตู้
พี่พี่
โอ้ยสวัสดีครับสมาสวัสดีครับ
เอาพี่
ไอ้บานกลับมากูดิ
เออนี่ไงพี่
เฮียไปหน้าคุกเนี้ยเออ
นี่รถอะไรพี่
รถยนต์
ขอบคุณครับพี่ตอบก็ไม่รู้เลย
ป้า